เอา
อยู่บ้านมันบัดบ่แห้ง
วันนี้เพิ่นเอาไฟเข้าเพิ่นมันงับไฟพร้อมใด
แนวมัน
งับแล้วเพิ่นก็เสียค่าพื้นค่าไฟแล้ววะคือได้ยินเพิ่นเขียนใช่อยู่นำบิลนะคือว่าล้านหนึ่งบ่ค่างับไฟ
แม่น
เพิ่นก็งับแหล้ว
ไฟสิเอาเจ็ดโกโก้รถเนาะ
โอ้ไผแต่แฮง กองก้นเป็นรูดแล้ว
บัดพลาดมาเด้ซั่นบ่เฮง เพราะว่ามื้อนี้ก็พอดีทางแม่อ้อยกับ ครอบครัวของเพิ่นเนาะลูกๆเพิ่นก็กับ แม่พันธุ์ว่าซั่นเพิ่นก็สมทบเข้ามาเพิ่มอีก10,000 ตะนุ่มบ่แม่นอันดอกหมากนั่นบ่นี่ฮะ หรือว่ายอดบ่ ฮะพี่น้องเนาะถ้ารอรุ่นเบิ่งนี่ บ่ฮู้ว่า ยอดหรือว่าดอกหมากพี่น้องเอ้ย จุ่มๆเพราะมันยังบ่อันแตก ห้อยถ้าว่าดอกหมากกะลีนี่ห้อยโอเคอยู่เด้นี่ อาจจะได้กินไว้แน่เนาะ ตัวนี้ก็มีใบน้ำมูแล้วบาดนี่ <laughs> มาชุดนั้นบกหานกัดมัน บัดตัวนี้นี่สิเป็นน้ำหลังหมูตัวนี้เพราะว่ายอดยังบ่ทันแก่ ยอดหางลังถอนเนาะ ฮะเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของ สาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แก่ตู้กับข้าวมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารุ่นก่อนเนาะบอกเพิ่นว่าทาง แม่อ้อยแล้วว่าซั่นเนาะโจะไว้ก่อนเรื่อง ตู้กับข้าวเนาะพี่น้องเนาะเอาไฟฟ้าก่อนว่าซั่นตัวมันสำคัญ FC เพิ่นก็ เห็นน้ำลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยว่าซั่นดีแล้วว่าซั่นเนาะไฟฟ้ามันสำคัญก่อนตู้กับข้าวก่อนเตาแก๊สว่าซั่น เตาแก๊ส บางคนก็เห็นดีนำบางคนก็ว่าโอ้เนาะมัน เบิดนู่นนี่นั่นบ่ยุ่งยากบ่ว่าซั่น <laughs> ฮะแล้วแต่ผู้เพิ่นอยากชดอยากช่วยเนาะพี่น้องเนาะทาง บ่าวต้าบ่มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ย ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเบิดสุขุเบิดสุคนพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนอากาศอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะลมๆหนาวๆ มืดคือฝนสิตกนี่ละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะก็ เอาตู้กับข้าวมาให้เพิ่นแล้วเนาะแล้วก็สิมาแจ้ง ค่าไฟฟ้า นำตืมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทางแม่อ้อยแล้วก็แม่พันธุ์และครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้สมทบค่าไฟฟ้าเนาะเข้าบ้านเข้าเฮือนสาวต้าบ่าวนุ่มเพิ่ม มาอีกแล้วเนาะ 10,000 บาทพี่น้องเอ้ยไอวอน 5,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินบาทนำบ่าวต้าในตอนนี้ถือว่า มีอยู่ 15,000 บาทพี่น้องเอ้ยเอาก็ถือว่า ใครแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ บ่แรงเดี๋ยวจะให้ตานุ่มไป ถามทางช่างไฟฟ้าเพิ่นตืมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวต้าก็เฮ็ดเบอร์โทรเพิ่นเฮียอะไรพี่น้องเนาะเพราะว่า มันโดนแล้วนะเว้ากับเพิ่นมันโดนแล้วเฮียละ เดี๋ยวจะให้บ่นุ่มเพิ่นไปเอาใหม่ <sighs> ว่าเนาะ ว่าจังใดพี่น้องเอ้ยมันก็ไกลพอสมควรเติบโย เบิ่งเด้อ1ซัว ลักไฟฟ้านี่1 2 3 4ประมาณ 4-5 ลักพี่น้องเนาะ 4-5 ลัก ลักหนึ่งนี่บ่ฮู้ว่าสิถืออยู่จักแมตรพี่น้องเอ้ย โธ่ว่า จังไดน้องน้ำหวานป้าทั้งหาบคู่ทั้งอุ้มน้องพี่น้องเอ้ย ยังแม่บ่อยู่บ่นะ จักไดอยากตักน้ำจักไดอยากอุ้มน้องบ่ เรือแม่มาแล้วบ่ โอ้โหเนาะแม่แล้วบ่นะ เพื่อนเดจาแล้วก็ยังชะม้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังหาสร้างบ่ได้บ่หรือว่าจังได <sighs> คำมืดเพิ่นเต้นดองๆอยู่เนาะโดยสบายดีเด้อ โดย โอ้เนาะเก็บสตะตัวแก้วนี่ยันปิวเข้าตาลูก เก็บเลยเก็บเลยพอละ
คนมึงเคินเหมือนเอ้ยเคินจะได้
ห่าวดองๆพูน
หาวดงดงหาวดงดง
ปอโธ่ ห่าวดองๆเว้ย
ได้ไพ่เลยเคิน
เคยแล้วเคยไอ้เต้นเลย นายเชื่อเขาโลดนี่นะแค่อยากป้งนี่ชัดกัดเลยซบนะ
ท่านแถวเนาะ
นี่นี่ลูกเขากับก่อนอีพ่นกับขาวกะ คันไหนน้ำเหงือกน้ำหยังมันนี่เนาะคันแหละ
ท่าน ขนาดมาน้อยนี่ก็ยังหา
โอ้ยเนาะไล่แห่นแล้ว นี่ก็จะคือกันหันแล้วเนาะ ทุชาโดเป็นบ่โพูดพูดปูด อะไรนั่นนี่เนาะห่าวดองดองอยู่ เอาซอก็ได้ชาตาเอ้ยอันแต้มตีนมันเด้อ
โดย
ชาว่าใส่อัน กระตุกน้ำคือน้ำเฮือนน่ะมันอยากดอกนะ น้ำเฮือนน่ะใส่ถ้วยน้ำเฮือนนะ
ซื้อโซลาขีดใส่นี่บ่
ขีดใส่อันนี้มันนี่แหละก็อ้อมน้ำนี่แหละ
โดย
เพราะว่าบ่แม่นเราจะเฮาอันมันแช่น้ำน่ะมันอยากเปื่อยได้มันบ่แม่นแบบว่ามันบ่แม่นไม้แก่นหยังพวกลึกได้เนี่ย
โดย
เพิ่นเฮ็ดคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะตัวใดมันบ่อันนี้ก็ยิงเพิ่มว่าเพิ่นบ่ได้ตอกเหล็กตะปูได้ เพิ่นเอานั่นยิงซื่อ พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดแบบนี้ซื่อก็เป็นเงินเป็นคำ ได้หลาย
ใส่ตะนางนั่นชื่อกะ
เอ้านี่
<laughs> มันเป็นเงินหมดเลย
แต่ว่า ถามว่า
สิเช็ดก่อน
คือบ่เฮ็ดขายว่าซั่นมันเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นนี่แล้วนี่ เนี่ยจังว่าบ่ธรรมดานะเพิ่นนี่ ตัวเฮ็ดก็ห้อยสิมีคนอยากซื้ออยู่บ่แหละยันมันยืดก็ว่าแหละเจ้า
สิเช็ดก้นอายจังสีหานที่บุเขาว่า
เสร็จก่อน เพราะว่า ให้สีมันนี่ก่อนเนาะ เพิ่นก็ย้อมใหม่ๆแล้วก็ซีนไว้อีก เห็นเพิ่น นี่ก็ทาแล้วเนาะบัดนี้
ท้าแล้ว
ทั่วบ่ตะนุ
ทำเช้า
ยังบ่แล้ว
ยังท้าบ่แล้ว
แต่สีนี่พอเนาะ โอ้ เบิ่งเนาะถ่ายให้ โอ้อันนี้ก็ทาบ่นี่
ท้า
โอ้นี่พี่น้องเนาะแดงเข้ากันเลย เบิ่ง ให้ นี่เพิ่นเบิ่งก่อน
เว้นนะท้าตอนเช้าตอนเว้นนี้
อันเหลือแล้วก็ทาลำใช่นี่แหละนี่ได้ใช่
คนยังสิลำอยู่
เนาะสิได้เนาะมันลมเนาะ สุดย่อยอยู่ เพิ่นปลูกแล้วบ่ชาวต้านี่
ยังเพิ่นยังไม่ปลูก
ก็เฮ็ดเป็นคู่แค่เฉย
เพิ่นไถเพิ่นไว้ซื้อ
ได้อยู่พี่น้องเนาะคักอยู่คักอยู่
ยอมแพ้เลย
ยอมบ่เลย
ยอมแล้วบ่บัดนี้
เริ่มยอมแล้ว
โอ้ของห่าวดองดองดองอยู่เนาะโอ้โอ้ โอ้ย นั่นป้าลุงคนนึงว่า ถ่ายน้องต้นกล้าให้เบิ่งดูๆแน่ว่าซั่น
เอ้ยถ่ายคนดื้อฮะ
โอ้ย บ่ได้ไปเฮือนน้องหมูบ่มื้อนี้
ไป
จักอยากตีแม่จักอยากเฮ็ดช่างเนาะ
ดิ้นลงเอาแพ้ดอก
หากุนกุน
เอาอันนั้นเพิ่นได้ห้อง
โอ้
ห้องทั้ง
มานั่งมานั่งมานั่ง โอ้ยอยากไปแล้วบ่ ฮะ
มันก็
อยู่ตรงห้อง
<laughs> กินแล้วเข้านะ คือท้องอยากจะเหี่ยวแท้
ต้องงานเนาะ
ท้องอยากยานๆแท้
ยันยืดแต่ว่าก็
เพราะว่าเพิ่น
บ่ได้ยืดนี่แหละเพิ่นเอิ้นคนตุ้ยไปน่ะ ไอ้ลีหนังท้องยังยานอยู่เด้
เพิ่นบ่ได้
มันยืดเด้
อิ่มกินสมบูรณ์เนาะ
นั่นเด้เฮาแบบว่าเฮายำกินข้าวป้อนเขานั่น
อืม
บ่ได้กินข้าวกล่อง
ลูกข่อยนะ
บ่ได้กินข้าวกล้องนะ
หยุดแหละ
มื้อละ
บ่ไหว
ทำได้กินมื้อละสองบ่วงสามบ่วงนี่เก่งละ บ่ได้สู่กินได้กินไหนๆแล้ว
เลย
ลูกข้อยบ่แม่นเว้า
ก็ยาละ
ส่ำใดก็กิน
ต้ม สำได้ก็กิน
หมด
นี่ได้จังจมคึกๆนะ ทั้ง
ว่าแต่ป้อนบ่ได้แท้นั่นว่าอิ่มบ่อิ่มไว้จัก
บ่จักมัวไม่ด้วยใช่
ม่วมเจ้าอย่างเดียว
เพิ่นนั่งกินนะบ่เดี๋ยวนี้นอนกินบ่
นอนกิน
นั่ง
เริ่มใหญ่แล้วเนาะ
แต่ป้อนเขา
เรื่องกิน
นะคือว่าอะไรเล็กน้อยมันลืมกินแต่น้อยเด้
เออ
ลูกข่อยบัด ช้ำอยู่เกิดใหม่ได้บัดนี้บ่เคยกินจักเทื่อบัดนี้เคยดูแต่แว่นม กินก็เอาแล้วน้ำลายเหยน้ำลายยังไปแล้วบัดนี้
มาน้อยนี่ก็คือผู้เจ้าโลด
บ่ดูดเลยได้เวน
บ่ดูแล้วบ่
ไปสู่ดูแต่เดี๋ยวนี้บ่
บ่หรือว่าเป็นน้ำแว่เพิ่นขาดบ่แบบยันว่าดูดไปดูดมาแล้วมันแปลกๆแล้วบ่ดูดเลย
ว่า
นะ
วานว่าชื่อให้มัน
แม่นาทีอันนี้นะแขวจากออก
ลืม หักบ่ดูดแล้วบัดนี้บ่ดูดแล้ว
แขวจากออกแบบมาม่ำไว้ทีนะ
เอาให้ยามคืนก็มีแต่
มันคันเด้
นั่นนี่แหละลูกข่อยกะ
เอา
แขวง่ำไปง่ำมาไล่เหยไปเหยมารถชองช้ำมือมาเอาหินขาวๆ
พอเห็นสองข้างถึงขาว ขาวบ่ได้ขาวน้อยบ่ได้ขาวใหญ่ขาวน้อย
มันก็คอยพ่นเนาะเพราะชัดจวดออกเป็นหน่อไม้เนาะ
บ่ได้เห็นน้อยๆหนึ่งได้ก็คือมันเว้ากับมัน
เป็นวันทำมิตรข้าวสารนี่
เอ้ยทำนั่นแหละ
แล้วมัน
สองข้างพี่ได้
เรา
ลูกคอยวัดน้ำมันคางล่มแล้วก็ข้างๆพงแก้มพี่เอาไปจักออกไปที่ตัวแดนเขียวนี่ก็ได้ปะ
อันนี้ว่าแล้วแบบ สำแขนแง่ครับปงนะสองข้าง
จักสิออกทางใดก่อนน่ะดิเจ้าเบิ่ง
เจ้าเคยได้ยินอยู่บ่อันเด็กน้อยมีแขวออกมาจากท้อง
บ่
มีได ออกมาเลยมีแขวได้
เพิ่นโพดแท้
เอาดิได้เพิ่นสิว่าคนพิเศษเนาะ คนพิเศษ
ว่า
นะมันก็สิพิเศษดิออกมาแบบมีแขวเนาะ
แล้วเพิ่นก็รอดเนาะ
แขวมันอยู่ในท้องมันเป็นปีเป็นนั่นผมบ่
<coughs> เพิ่นบ่ได้ปะไว้เดะ บ่แล้ว เห็นก็เห็นอยู่ไทยเนาะคือว่าแล้วเพิ่นรอดออกบ่
อยู่ลาวนี่ก็มีอันชาอยู่คงดีได้อันนะ
อืม เห็นเพิ่นเอาลงนั่นอยู่
ข้อยเบิ่งนี่ครับว่าออกมาในท้องแล้ว แค่ปงนี่คนบ่ดีแล้ว
เอาแต่ว่าเพิ่นว่าแขวนั่นเป็นของดี เพิ่นให้เก็บไว้เด้ ปอแจวพริกได้ชะตา
แจวอยู่บ่
แต่นั้นหลายนั่นหูเอง
เนาะ อืม
เบิ่งลูกเบิ่ง
ผมแหย่มันแล้วมันคัน
โอ้ยลูกข่อยครับปึกชึกอยู่
ปืนที่ตัดมัน
สิคันผมนี่แล้วนี่
นะพอดีเพื่อนไงเดี๋ยวผมก็หลายมันลูกข่อยนะป๊าดเขาเรียกว่าบ่ได้ตัดผมให้มันบ่
แหย่หูเรา
บ่ได้ตัดแล้วผู้หญิงเนาะตัดแฮงนานจอกแล้วเว้ย
อืม แม่นแหล้วแต่ลูกข้อยยังตัดแต่ตอนยังน้อยใหญ่มายาเลย
เอาตัด บ่ตัดบาดเดียวแล้วก็เช้าผู้หญิง
ผู้ชายแม่นมันได้แต่ขนาดเฒ่าแล้วใหญ่แล้วยังตัด
อันนี้เจ้า มันเจ้าไปตัดเถื่อบ่ลูกเจ้า
ตัดอันแนวตัดออกไผ่บ่เพิ่นเอิ้
เทโลด
นแถโลเลย
เทื่อหนึ่ง
บ่ได้แท้ตัด
ลายต่อยเลยก็เฮ็ด
เทื่อที่สองนี่ว่าสิตัดอีกเทื่อหนึ่ง
ผมบัดกูดซาบาดนี่นอนบัดหัวเปเลยเคอยู่บาดนี่ แต่ไม่อยากไปหาลิ้นอีกโอ้ยเนาะ
นี่คำสิตัดคำตัดก็สิเอาคางออกให้เพิ่นละพอแล้ว
เนาะ
สู้กับโป๊ะ
โอ้ส่งเขาฮิตมือนี่แหละ
มีแต่ฉันว่าเจ้าไปก็จำเห็นช่างหอกช่างไพ่เพิ่นก็ควักเพิ่นนี่เด้อบ่นุ่มเด้อ
หลับใส่
เออว่าสิไปจอบดูมื้อแลงมื้อ
ถามเพิ่นแน่เนาะ
จักหน่อย
ว่าทางพออำพรเพิ่นก็ให้ข่อยนี่แหละ
ไปเมื่อเช้านี่ไปบ่ทันเพิ่น
เช็คตื้มอีกแน่ว่าซั่นยันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหยังเนาะแต่ว่ายังราคาเดิมราคาเก่าก็บอกพอเด้อเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นลดลงก็ยังไคแน่เนาะ
โอ้ยังให้อยากได้ยินตรงนั้นแหละเดี๋ยวนี้นะ
เงินลงแล้วบ่ว่าค่าไฟสิบ่ลงเนาะ
อยากได้ อยากได้ยินคำว่ารุดแหละเดี๋ยวนี้ ญาติมีแต่หน่วยขึ้นโอ้ยอมแล้วเนาะ
โอ้ก็บ่ไหวทุกคนแล้ว
<laughs> ทีนี้ FC เพิ่นว่ามันแพงอยู่
เพลงหลี
แพง
เพลงหลีเขียนบ้าน
เอาเด้อจุ่มข่อยนั่น โอ้แล้วก็ฉันสิไล่เป็นเงินหรือก็สิตกอยู่ในระหว่างหมื่นปลายนะแต่ว่าตกแต่ละคนนะเอาฉันมาดึงเขาเฮือนกับหมื่น
คำเฮาเอาไผแบบไผรัฐไผนี่ก็สิบ่แพง
มันบัดหลายคน
ไผเอกชนนั่น
มันยังบ่ได้ดึงเขาอยู่นำเพื่อนก็ว่าสิซื้อสายเองบ่หรือว่าสายเขาเจ้าหรือบ่
เฮาบ่ได้ซื้อไผเพิ่นอีกเนาะมันแพงนำตัวนี้แน่แหละเฮาได้ซื้อเอาไผก็
นั่น
คือเฮา
ขนาด คิดเบิ่งว่าขนาดดึงเขาเฮือนนะก็ยังเป็นหมื่นปลายแล้วนะ
เออพุ่นแหละ
แพงอยู่พี่น้องเนาะค่าไฟฟ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้มันงานมันค่อนข้างที่ว่าเสี่ยงแน่แล้วว่าเพิ่นยังเว้าชัด
ยังอยู่บ้านมันบัดบ่แห้ง
เอา วันนี้เพิ่นเอาไฟเข้าเพิ่นมันงับไฟเพิ่มได้
แนวมันแล้ว
งับแล้วเพิ่นก็เสียค่าพื้นค่าไฟแล้วว่าคือได้ยินเพิ่นเขียนใช่อยู่นำบิลนะคือว่าล้านหนึ่งบ่ค่างับไฟ
แม่น
เพิ่นก็งับแล้ว
ไฟสิเอาเจ็ดโกโก้รถเนาะ
โอ้พี่แข็งแฮง กองก้นกระดูดแล้ว
บัดพลาดมาเด้ฉันบ่เฮง เพราะว่ามื้อนี้ก็พอดีทางแม่อ้อยกับ ครอบครัวของเพิ่นเนาะลูกๆเพิ่นก็กับ แม่พันธุ์ว่าซั่นเพิ่นก็สมทบเข้ามาเพิ่มอีก10,000เนาะ
โดย
แล้วก็กับอันเงินไอวอนพี่น้องเนาะ5,000พอดีเป็น 15,000 นะเงินบาทนำบ่ตาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าค่าไฟฟ้าไปทั้งเบิดทั้งมวลบัด 47,000 บาท แต่ว่าเพิ่นลดให้ก็ยังดีจังว่า อ้ายเนาะ กี้ว่ามาแต่ฉันว่าอันนี้แหละสิโทรถามเลยว่า แต่ก็สิพ่อเพิ่นอยู่แล้วว่าตอนแลงเนาะ
เออก็สิฮ้องอยู่นะ
พออยู่ดอกตอนแลง
เพราะในใจพ่อเพิ่นก็อยากได้คำตอบไวๆนั่นแหละ มันจัง
เออถ้าอันนั้นแล้วข้อยสิโทรไปบอกเจ้ามื้อแลง
แนวนั้นแหละมันจังง่ายเนาะ
คันลมกับเพิ่นแล้วก็ให้เจ้า
พอเพิ่นว่าได้คำตอบแล้วโทรบอกพ่อหน่อยเด้อว่าซั่น พอดีแหละค่ำมืดสิได้อันพัดลมบัดนี้เนาะ ฮ้อนก็ยังว่ามีพัดลมพัดหยัง
เอ้า มื้อนะแม่อะย่างมากินน้ำหมาน้อยนี่แหละมันนอนในคันไดว่าเฮ็ดคะลืออย่าหาว่าเกิบว่าขอโทษนำอ้ายว่าไปเหยียบหมา
บ่โธ่เนาะ
โยนมันมืด
<laughs> บ่แห้งดีแต่ขี้บ่แตกเนาะยันบ่แห้งเพิ่น
มันมีแต่อยากเข้านอนนำหมาคันมันอยากเข้านอนอยู่ใน
ให้หมากันตรงนั้นโอ้ยว่า
กลางคืนบ่ฮ้อนเวิ้งๆบ่
โอ้ยฮ้องจนหลักไหล
โอ้ยห้องบ่เว้า
จนเองละย้าน
ช้าเอามาแม่น้องเบิ้นไปแล้วโอ้ยขับทีบขับแดน
ห้องบ่เว้าตัวนี้ก็
ข้อยเลยย้านคนเฮือนใกล้ย้านเขาอยากฮ้ายก็พอแล้ว
เวิ้ง บ่รับไปนอนนำเนาะ
ใกล้ เออหมู่อยากนอนเด้มัน
<laughs>
ฮ้องอยู่ แต่เช้าหมู่ก็รำคาญเนาะ
โดย
ด้านเองก็ยังว่า
แม่นได้มาน้อยแต่ว่าบ่ต้องแอบมันเด้อบ่ต้องแอบมันเอาเข้านอกเข้านอนดอกบัดใหญ่มาแล้ว
บ่เลย บ่ได้แอบเลยนะ
เคยเข้าแต่น้อยบัดใหญ่มันบ่ได้เข้านี่โอ้เฮงโหดกว่าน้อยอีกกัดฮอดประตู
มีแต่ปนนี่แหละกระต๊อกนี่นะ
เอาเข้าแต่ตอนเอามาใหม่
มาแต่บิด
สะประตูก็อาดกาดเอาเลยถ้ามันใหญ่นะ
มันได้ดื้อนี่ฮะดูฮะเกือบเกมมันยังครบ
มันก็คือเด็กน้อยแหละบ่จักคือจังดอกแต่ว่าบ่ต้องแอบบ่ต้องอันฝึกมันให้มันเข้าไปนอนอยู่ในห้องในเฮือนอันตรายตัวนะ บ่อยากแนะนำปานใด
ย่างน้ำก้นโลดได้ว่าแต่ย่างเข้าเฮือน
มันก็จักคือจัง
แล่นน้ำก้นโลด ย่างน้ำมันนี่คือกันแม่นน้ำก้นเจ้าอยู่หั่นแหละ
แต่ยาละบาดนี้เนาะ ผูนป๊าโธ่ผูนคาบกระจอกมาเลยเก่งอีหลี
พอดี
มัน
มาน
เผ่าเดียวกับหมาตัวน่ะหมาตัวนั้นก็
ดื้ออะไร
เอาน้ำไผ่ก่อนเลย
เอามาแต่เฮือนนั่น
เนื้อ
ยันว่าเอาแม่น้องเบิ้ลนะ
บ่
เฮือนเพิ่น
เฮาเบิดคืนเนาะนั่นน่ะเห็นหมู่เห็นคู่
มาแล้วแล้วก็ หมาอันเดียวกันนั่นแหละ หมาหมู่เดียวกัน
เอ๊ะอาจารย์ มีแต่ว่า ถามเพิ่นเบิ่งบาดนี่สมมุติว่าคือเอาลงมานะบ่าวนุ่มเพิ่นสิดึงลงมาแล้วบ่หรือว่าใช้ลักอีกบ่บาทนึง ถามเพิ่น
เดี๋ยวมันก็ใช้หลัก
บัดนี้ ฮะ
ใส่รักก็รักเล็กนั่นแหละชื่อรักเล็กนะ
<coughs> แล้วบาด
คั
ครับ
นดึงลงมาแล้วมันย้านค่ะว่าเนาะเนาะ
คือไอ้โพด
อย่ามันจำ
ว้าวนะมันดึง
หน้าทางเด้
เฮือนบ่
บัดนี้ทำใช้ลักบัดนี้หาไม้ชีกันแกนแน่
นี่ข้อยเอาจงไว้อยู่ไม้เสา
โอเคท่าน หรือว่าทำใช้เล็กอะ เล็กปองอะไรแต่บ่สู้ไม้นะเล็กนี่
แม่น
มันเข้าขี้เมียงอย่างนี้แห้งหักไว้ บ่ไม้ทำได้ฮอดแกนแล้วนี่โว้ยถือลงไปน้ำกะปวกมันก็เป็นสิกัดเนาะ
เออ
เสา
ไม้มันมีแต่ไม้มันมีแต่แก่นไม้มันแบบว่าไม้มันนั่น
ใส่อีกลักนึงนี่บนหัวนี่มันจังบ่ยานแฮง อันนี้เขามาเฮือนนี้
ว่าเฮาสิจองไว้ในเฮือนโลดมันดึงเฮือนโพด
โอเคเลย มีดอกไฟนี่เนาะจากหนึ่งดอกเฮือนครัวก็หนึ่งดอกข้างในหั่น หนึ่งสองสามสามดอกนะ แล้วก็ทั้งห้องน้ำพุ่นดอกหนึ่งโอ้ยหุ่งขับทีบย่านแต่
เด้
ยามเสียค่าไฟเด้อบาดนี้
บ่ใช่ก็ยาห้องน้ำ
มัน
โยโอ
เสียค่าไฟห้ลายใส่หลาย
เนาะมันก็ อ้าวบัดยามเฮาสิใช้ทางใต้น่ะเนาะมันต้องมีได้จะมีไฟฟ้าแล้วนะ บ่แม่นสิ
จักเพิ่นสิใส่จักเพิ่นสิใส่จักดอกให้จักดอก
โอ้ถ้าว่าน้ำไฟฟ้านะยางพื้นแถมนี่นะ3ดอกหรือว่า2ดอก
เพิ่นก็ไล่เบิ่งอยู่แล้วมันเนาะ
ไอ้ลี ถ้าเพิ่นเข้าแต่ละเฮือนน่ะบ่เกิน2-3ดอกเพิ่นแถมนะ
เพิ่นก็ไล่อันนั้นเบิ่งแล้วเบิ่งบ่อน แบบมันควรดึง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ทุกอย่างให้ขึ้นอยู่กับเพิ่นโลดมันจะง่าย แต่ว่าเฮาซื้อมาให้เพิ่นนู่นนี่นั่นน่ะนั่นคือบัดนี่โอ้ยตัวนั้นบ่แม่นตัวนี้บ่ถูกแล้วยากเสียเวลา
เสีย
แบบตัวใดมันนี่เพิ่นจัดแจงให้โลดน่ะง่ายถ้าแต่ใช้คือเฮือนเขาน้องปลานี่
มีแต่เราถามเพิ่นเนาะ
หรือเฮือนเขาน้องปลาซื้อชายเองบ่
บ่
จังว่า
บ่นะเนาะน้ำเพิ่นเบิดนะ
เพิ่นบ่
ง่าย เพราะว่าถามแล้วอันสายไฟนำตลาดก็บ่ได้ลื่นกันกับเพิ่นเว้าปานใดดอกทำเดียวกันนั่นแหละแต่เป็นเงินบาทกัน
เออเพิ่นก็ไล่เบิ่งพอแรง
แม่เพิ่นไล่เบิ่งแล้วเพิ่นก็ได้
ไล่ค่าหันค่านี่
แล้วก็ ทางพ่ออำพรเพิ่นก็ว่าอยู่ซำดึงมาแต่เฮือนแถวเฮือนแม่น้องเบิ้นเพิ่นมาพี่โลดนี่ ป๊าดโธ่แฮงไกลนะแต่แถมไผก็สิบ่แฮงอีก
ไกล
แฮ่งไกลกว่าอยู่พี่
ไกลเนาะไผก็สิบ่แฮงปานใด
แบบไผน้องหมอนี่นั่นแหละ
แต่ว่าปรึกษากันซื่อๆพี่น้องเนาะอันนี้นะบ่ได้ว่าสิเอาแต่พุ่นดอก
หากก็บ่ได้คัดผู้ใหญ่เพิ่นให้เอาทางใดก็เอาบ่ได้คัด
ปรึกษากันเบิ่ง คือการว่าตาก็ได้แต่เพิ่นก็ว่าปรึกษาลมๆกันเบิ่งก่อนนะ เนาะ ได้ครับเมื่อ
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ไปใช้ ต่ออายุเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอก
ตื่นนะหุบเอ็นี่ก็ให้มาสิมาสิมื่นตามาเบิ่งลูกว่าเห็นลูกนอนขวางเฮือนหยอกหัววินมาใส่แม่ว่าโอ้ยโดนหัวลูก
อุ๊ บ่เป็นหยังเนาะ นางมีเพิ่น
เห็นแล้ว
แม่น้องมินนี่เพิ่นก็เคยฝันอยู่นะ
คันหูมัน
เพิ่นว่าซำฝันอยู่ดีมีแฮงฝันนั่นดอกมันบ่คักๆจักแลคนเฒ่าเพิ่นน่ะเว้าสร้างว่าแก้กลดอก
พัน
แต่ว่าผันว่าโอ้ย
บ่แบบค่อยพันนำบ่
ฝันว่า ตุยดอกเพิ่นว่าเพิ่มอายุ น้อยก็ใหญ่ไว นี่ก็ได้ผู้หาวดองๆอยู่
บ่แก้เอาเนี่ย
เอาไปแก้แล้วก็แล้วแบบว่าเว้า
เว้าแนวมันดีนะ
ยามเฮา ยามเฮาไปถ่ายไปหยังแล้วเว้าอยู่ป่าอยู่ดงแล้ว
นั่นแหละ แต่โหราศาสตร์เพิ่นก็ว่านั่นติบ่
นี่ว่าใช่ว่าตื่นมาแล้วก็เว้าให้เจ้าในเรือนโลด แก้คนเฮาก็ได้ คันบ่วิดมันหักพันมั้นบ่ได้มันก็พันอีกมันบ่วิด
ได รูปแต่หู
ลูกตัวหูคือสิ
เพิ่นคันแล้วผมแหย่
คัน
บัดฟันเนี่ยสิถึกเลขถึกหวยบ่มีเนาะ เนี่ยสิได้ไปพ่ายไว้นะ
โอ้ยสนุก
โอ้ย
บ่เมื่อยดอก
เจ้าเองพี่เด้อไปจับพี่เด้อ
เหมือนมัดบ่อยาก
ฮะ
คำเอานั่งบ่ได้แล้วมีแต่อยากดองอย่างเดียว
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เจ้าน่ะย้านเพิ่นเมื่อย ดูผู้
มีหั่งมันได้แต่นุ่มเว้ยนั่นน่ะมันมาเผาอีกแล้วนะ
ก็มีน้องเห็นบ่
นั่นน่ะอันกกเชือกหางมัน ต้องอยู่หั่น หรือว่าในนี่คู่มือบ่
มันมาได้คุมื้อ
ไว้เจอกัน
คนละวันมีหั่งเจ้า อยู่บ่เฒ่าก็สิเมื่อป้าก็เริ่มค่ำแล้วเด้อ
โดย
ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวโตก็ได้พ่อโตก็ไปเลี้ยงงัวเด้อ
โดย
ดู
เฮ็ดหยังบาดนี่ป้า
เฮ็ดให้
เด้อโอ้
เฮ็ดหยัง
งำปากอยู่แม่นอีหลีคันแขว
อยากไปแหละ
เออ
ไปพ่อก่อนให้อันแม่ขอบใจ ทาง แม่อ้อยแล้วก็แม่พันธุ์และครอบครัวของแม่อ้อยเพิ่นแหละเนาะเพราะว่ามันคนละส่วนกันได้ตัวนี้ส่วนไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย
เคยมาให้
โดย
10,000 บาทเนาะ
อืม อืม
ก็ฝากขอบบุญขอบคุณทั้งแม่อ้อย และก็แม่พันธุ์และก็ พร้อมครอบครัวของเพิ่นที่สมทบเรื่องไผก็ขอให้
นับมือนับมือ
อยู่ดีมีแฮงหมดทุกๆคนขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ
ละ นับมือลูกนับมือ นับมือนับมือ
ขอให้อยู่มั่นขวัญยืน
อืมอ่ะ ป่า
ก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงหมดทุกๆคนขอสุขภาพเข้มแข็งขอให้ร่ำให้รวยเด้
นบมือ
อสาธ
สาธุุเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทางไอวอนเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยแฮงก่อนหมู่ก่อนคู่เลยเพิ่น
โดย
เพิ่งมาได้เพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่ได้เนาะโอ้ยว่าจักสิว่าจังใดแล้วยังบ่มีเข้ามาว่ะ <laughs> มีพอก่อนบ่ บ่ต้าก็อยาก แฮงอยากให้มันแล้วมันทั่วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้สิได้รับก็ห้วยใจจดใจจ่ออยู่แล้วพี่น้อง <laughs> พอไปเที่ยวภาษาโทรศัพท์ดุเนาะ เอากลับป้าก่อนเด้อเสยเด้อโดยเอาสบายดีสบายดีไปสบายเวียดเฮาก็ได้ เอาเด้อมะขามนะ
เอาแม่
เออ
เอาบ่เฮ้ย
ไปเอามาโลด
เอา เมื่อใส่ต้มใส่แกง
เออ
ตะนุ่มให้เราไปหาไม้ตะนุ่มนะ เอ อยากบ่ยากก็
เอาได้ข่อยแต่นุ่มเว้ย
เอารถ เราบ่ให้ก็เอา
มา
เฮ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากว่าเว้า ผิดพลาดประการใดเว้าประมวลนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ก็ขอ กราบขอบมุขขอบใจทางแม่อ้อยและก็ แม่พันธุ์เนาะและครอบครัวของแม่อ้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอให้ บุญคำนำสู่เนาะลำๆรวยๆเฮ็ดหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเมื่อหน้าเด้อเนาะ สาธุพี่น้องรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนหากว่าเนาะผู้รักผู้ใหญ่ท่านใด FC ท่านใดอยากสดช่วยค่าไฟฟ้าเนาะสาวต้าทางบ่าวต้าเองก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เนาะเงินบาทได้อยู่ 15,000 บาทพี่น้องเอ้ยอ่ะท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย